เปิดอาสมสำนักเนี่ยมากี่ปีแล้ววะเฮอ
5 ปี
เป็นไงบ้างวะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าอะไร
คนน้อย
ก็คนน้อยเลยสิมันจะดียังไงอ่ะ ฮะ
คนเข้ามา ขอหวยกันเยอะ
นี่ชื่ออะไรเราอะฮะ
ชื่อนุ่นค่ะ
ชื่อนุ่นเหรอโอ้ชื่อนุ่นเบานะหน้ายกนะ
ใช่ค่ะ
ของหนักยกไม่ไหวแล้วนุ่นหมายถึงว่าเป็นปุยนุ่นขาวบริสุทธิ์ล่องลอยไปเรื่อยๆอ้าวแล้วมาหาอาจารย์มีธุระอะไรลูก
ค่ะ คืออยากได้แฟนนะคะ
อยากได้แฟนเหรอ
ใช่ใช่
แล้วผู้ชายที่เราชอบมีสเปคไหมลูก
มีค่ะ
มีสเปคใช่ไหมแบบไหนลูก
สูงสูงค่ะเกาหลีเกาหลีหน่อย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
มึงไปหาป่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวจะให้ของดีไปให้ เคยจับอะไรใหญ่ๆอย่างนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหม
เป็นครั้งแรกเลย
เป็นไงมันเต็มไม้เต็มมือไหม
เต็มดีค่ะ
เต็มกำ
ใช่
มาปากเขาหม่อมให้ ชื่อนุ่นใช่ไหม
ค่ะ
ไป เรียนจบโชคดีมีชัย ไปโชคดีนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เป็นไปได้ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้หลังกุฏินะ
ค่ะ
นะ มา
เขา
โอ้ย กูกำลังจินตนาการมันสะกิดหนาเนี่ย เองเคยรู้เรื่อง เจ้าเงาะป่าไหม
เคย
เงาะป่าเนี่ยเขาแต่งงานกับใครนะ รถอะไร
รถกระบะ
รจนาเขียนคำว่ารจนาสิ เขียนตัวใหญ่หน่อย
เขียน
รจนา เขียนคำแรกอะ เงาะ นี่ถ้าทุเรียนกูว่าเป็นวันกูว่าเนี่ย ขนาดเงาะคำเดียวมึงไปเล่นเวลามันต้อง เอาเขียนก่อน เคยกินเงาะไหม กูคุยกับมึง ที่ดูดีได้เงาะ
มันต้องถึงฤดูผมถึงจะเขียนได้อะ
มันต้องถึงฤดูมันก่อนถึงจะเขียนได้ เอางี้เขียนคำมะปริงนี่
มะปิง
ง่ายๆเลย
ปออีนอนอปิง ผิด อีกตัวหนึ่งตัวอะไร มอม้านอหนู นอหนูก็กลายเป็นปิ้ง
เออ มันมีอยู่สองตัวใช่ไหม ระหว่างตัวอะไรกับตัวอะไร
มอม้าถูกนะ
หมอม้ากับ
นอหนู
มอม้ากับนอหนู มึงเอามอม้าลงไปก็เป็น
ปี
มอม้าลงไปเป็นปิด ปิด มอม้าคือมะปิม ถ้าเอานอหนูใส่ไปปั๊บ อ่านว่า
ปิ๊บ
ปิ๊บ